สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับ วันนี้อยู่กับผม Lego_gaming กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับแบบ Ultimate Town Sandbox ใน Roblox กันนะครับ ซึ่งแบบนี้เป็นแบบแนว Sandbox นะครับ เริ่มแรกมาเราก็จะมีไอเทมเป็นหมัดนะครับ วิ่งได้แต่จะมี ไม่ใช่ Energy สิเป็นเหมือน ท่านผู้ชมเห็นไอ้หน้ากากสองอันที่มันสลับอยู่ไหมครับ ไอ้ตรงข้างล่างครับ ล่างแถวๆตรงกลาง ตรงนั้น เหมือนจะมีข้างล่างสุดถ้ากดเข้าไปตรงหน้ากากตรงนั้นมันเหมือนจะมี Energy น่าจะอยู่นะครับ Energy หรือไม่ก็พลังงานของร่างกายนี่แหละ ซึ่งผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่ไม่ได้ลงคลิปมา2 สัปดาห์ โอเค ต่อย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  เนี่ยครับทำงานสุจริต คุณตำรวจอยู่ตรงนั้น คุณตำรวจอยู่ตรงนั้นคุณตำรวจหน้าตาเชลเลสกายแล้วผมก็ได้ดาบของเชลเลสกายเชลเลสกี้อะไรสักอย่างนั่นแหละ ผมไปซื้อมาจากร้านอาวุธนะครับ ถ้าคลิปนี้ไม่เสียงเข้าผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ก่อนแรกมาหาตังค์เพิ่ม part time job นะครับ part time job ทำไมมันจ้วงแทงไม่ได้อะ สักยันหนังเหนียวมา อันนี้ได้แล้ว ขโมย เดี๋ยวไปทำงานสุจริตดีกว่า เนี่ยทำงานสุจริต ทำงานสุจริตและหลังก็ได้เงินเดือน ร้านปืนอยู่ตรงนั้นนะครับ ข้างหน้าข้างๆกับร้านเบอร์เกอร์ เอ้นี่ครับ ร้านปืน ร้านปืนครบอาวุธรูปแบบ ซื้อปืนก๊อกมาครับ ซื้อปืนก๊อกมาแล้วไปบุกบัลลังก์โจรกว่า เนี่ยรังโจร คือไอ้โจรพวกนี้มันสามารถยิงได้แบบตำรวจครับ แต่ก่อนแล้วรูนมาก่อน ยิงหัวหนึ่งเม็ด อ๋อ มันดันย่อได้อีก ดันย่อเป็นอีก โอเค ยิงไปได้หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ search ไอ้ตรงนี้ค้นหานะครับ ค้นหาตู้ล็อกเกอร์ได้มา124 ดอลลาร์นะครับ ก็ยิงหัวอีกหนึ่งเม็ด 2 เม็ดดิ ไปทำอะไรต่อดี อ๋อ รู้แล้วเห็นร้านสะดวกซื้อแบบนี้ เข้าทางดีไม่เข้า เข้าทางหน้าต่าง ไอของพวกนี้คือมันจะเป็น ที่กิน อาหารนะ เป็นอาหารนะครับ ซึ่ง อาหารพวกนี้คือมันจะมี energy ความกระหาย แล้วก็ความหิวนะครับ ซึ่งถ้า energy น้อยไปเนี่ย พอมันถึงศูนย์แล้วเนี่ย คือเราจะล้มเป็นระยะระยะแถม หน้าจอเราก็จะเริ่มมืดแบบเป็น คือเห็นได้แค่ตรงกลางครับ พวกรอบๆมันจะมืดไปหมดเลย บุกสถานีตำรวจเถอะ ตำรวจมีปืน บุกไอ้พวกที่มีปืนยังไงก็ง่ายหมด ถ้ามีปืนสู้กับม นะครับ จึ๊บปึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ปึ๊บ ยิงมือมันตายช้าเพราะนั้นยิงผ่านหน้าต่าง โอเค บุกฐานตำรวจได้นะครับ คุณอาจเห็นตำรวจตรงนั้นที่เขาใส่หมวกและก็ใส่เสื้อสีขาวนะครับ ตัวเป็นตัวละครอีกตัวละครหนึ่งที่เราสามารถสับเปลี่ยนได้นะครับ ตรงนี้มี คนที่เขาจะให้เรามามอบค่าหัว นะครับ เนี่ยครับผม คือ energy ของผมน่ะเริ่มต่ำนะครับ ไม่เสียคือมันไม่ถึงขั้นต่ำอ่ะคือมันถึงศูนย์เลยมากกว่า ตอนนี้ก็น่าจะฝนตกนะครับ ซึ่งถ้าฝนตกเนี่ยผมไม่รู้นะครับว่ามันจะมี ทำฝนตกธรรมดาหรือว่า Thunderstorm นะครับ ซึ่ง ผมเคยโดนฟ้าผ่าแล้วนะครับใน Ultimate Town Sandbox เนี่ย ผ่าร้านคาเฟ่ร้านพิซซ่าแล้วก็ร้านเสื้อผ้าที่เพิ่งไปปล้นมา ไม่ใช่ปล้นนะครับทำงานสุจริต ว่าแต่บ้านอยู่ไหน บนเขาอันนั้นก็คงไม่ใช่แล้วแหละ เข้าบ้านใครก็เข้าไปก่อนด้วยกัน โหมันมืดจนปุ่มกระโดดแทบจะมองไม่เห็นแล้วครับ รูปภาพอะไรวะนั่น เนี่ยครับ ฮังเกอร์อะไรพวกนี้เนี่ย ท่าเต้นตอนนี้ energy เต็มยัง ว่าแต่รูปภาพเมื่อกี้คืออะไรวะ โอเคครับ บ๊ายบาย